มาแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปสอนใช้ VEO 3 ผ่านตัว Canva AI นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนอะสำหรับใครไม่มีพื้นฐานมาก่อนนะในการใช้ AI แต่อยากทดลองใช้ VEO 3 มากเลย เพราะตอนนี้มันแรงซะเหลือเกินเนอะและก็ AI นะคะของ VEO 3 เนี่ย ตุ้มต้องบอกก่อนเลยว่าเขาจัดเต็มจัดเทพจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์เป็นแสงเป็นสีอะไรของเขาเนี่ย เด็ดดวงมากๆค่ะ ทีนี้นะคะวิธีเริ่มต้นก่อนที่เราจะไปสร้างคำสั่งบน Canva AI นะคะ ตุ้มจะแนะนำในการสร้าง prompt ออกมาก่อน และ prompt คืออะไร prompt ก็คือคำสั่งหรือสิ่งที่เราเขียนไว้คุยกับ AI นั่นเอง นั่นแหละเรียกว่า prompt นะเพื่อนๆนะ กดเข้านะคะมาที่ Gemini ก่อนเลยค่ะขั้นแรกนะคะ วิธีการสร้าง prompt ของตุ้มเลยคือง่ายมากเพื่อนๆ ระบุลงไปนะว่าสร้าง prompt สมบูรณ์ที่สามารถใช้ได้เลยสำหรับสร้างคลิปแบบไหนนี่เป็นคลิปตลกไหมหรือคลิปสนุกสนานเฮฮานะคะแนวแฟนตาซีใดๆ ระบุตามที่เราต้องการได้เลย 8 วินาทีบน VEO 3 นะคะ ระบุให้ละเอียดเพราะเราต้องการใช้ VEO 3 นั่นเอง คลิปเป็นอะไร เป็นอะไรคืออะไรนะคะ ตรงนี้ยายวัย 60 ผมยาวสีขาวอ้วนนิดหน่อยเป็นคนไทย นั่งอยู่ในห้อง stream เกม สีหน้าท่าทางเป็นยังไงนะ เคร่งเครียดสนุกสนาน หรือจะเป็นผู้ชายวัยกลางคนบุคลิกออฟฟิศ เป็น CEO เป็นผู้หญิงสายหวานใส่เดทอะไรอย่างเงี้ย ระบุ detail ตรงส่วนนี้ให้ละเอียดนะเพื่อนๆนะ เพื่ออะไร เพื่อที่ AI เนี่ยมันจะได้สร้างวิดีโอออกมาตรงกับสิ่งที่เราต้องการที่สุดนั่นเองค่ะ และถัดไปนะคะเราก็จะบอกต่อด้วยน้ำเสียงของเขาที่จะให้ AI สื่อสาร น้ำเสียงของป้าคนนี้เป็นน้ำเสียงแบบโมโหเกรี้ยวกราดหน่อยๆนะคะ เรียกไวรัลนิดๆโดยพูดว่าอะไรนะคะ ตรงนี้ปรับได้เลยเนอะ อันนี้ตุ้มไม่ขออ่านนะ มันจะหยาบนิดนึงนะเพื่อนๆ อันนี้เอาไว้เล่นกับเด็กๆนะคะและก็นะคะเปลี่ยนได้เลยว่าอยากให้ AI ของเราพูดอะไร สื่ออะไรออกไปค่ะ ถัดไปนะคะเราก็กด enter ลงไป และทีนี้ Gemini เขาจะให้ prompt มาแบบนี้เห็นไหม prompt สำหรับ VEO ตัวละครเป็นอะไร เชื้อชาติอะไร วัยเท่าไหร่ ลักษณะเป็นแบบไหน เขาจะแตกย่อยออกมาให้เราอ่านทีละบรรทัดแบบนี้ก่อนเนาะ และก็ฉากนี่ ฉากหลังเราโอเคไหม เป็นห้อง stream เกมที่มีแสงไฟนีออน LED แล้วก็อ่าน และถ้าเกิดมุมกล้องนี่ ซูมใกล้ที่ใบหน้าโอเคหรือยัง แสงมืดสลัวในห้อง mood tone นี่ ตลกดุดัน โมโหแบบมีเหตุผล หรือเป็นการปะทะคารม ตรงส่วนนี้นะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ชอบ ไม่ได้ชอบตรงฉากไหน เราจี้เข้าไป และสั่งแก้เฉพาะจุดได้ พิมพ์ตอบลงไปได้เลยว่าช่วยแก้สมมุตินะฉากหลัง ช่วยแก้ฉากหลัง ตรงนี้เปลี่ยนเป็นอะไร ระบุลงไปได้เลย และทีเนี้ยเดี๋ยว AI มันจะสร้างคำสั่งมาให้เราอีกทีหนึ่ง และเราก็อ่านไล่ recheck ทีละจุดก่อนว่าโอเคหรือยังถัดไปนะคะบทพูดโอเคเนาะและก็ทีนี้เลื่อนลงมาเพื่อนๆ ตรงนี้คือ prompt คำสั่งที่เราจะคัดลอกเอาไปใส่ที่ Canva AI เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ กดคัดลอก 1 คลิก และกดเข้ามาที่ Canva AI บนส่วนนี้ตุ้มจะใช้เป็นตัวโน้ตบุ๊กอยู่นะเพื่อนๆนะ และก็กดล็อกอินให้เรียบร้อย วิธีใช้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อน เพื่ออะไรเพื่อที่มันจะได้รองรับปรับไปใช้ VEO 3 ได้ ถ้าเกิดเราปรับเป็นภาษาไทยอ่ะมันจะไม่ขึ้นมาให้เราใช้งาน ไม่ขึ้นคือตรงไหนนะคะ มันจะคือตรงนี้อยู่หน้าแรก Home เห็นไหมเอ่ย จิ้มเข้าไปตรงนี้ 1 คลิกตรงนี้ค่ะ นี่คือ create a video clip ตรงนี้เลย จิ้มไป 1 ที และเพื่อนๆก็วาง prompt ลงไปแบบนี้ และทีนี้ค่ะ เราก็ปรับสไตล์ให้เรียบร้อยว่าอยากได้แนวไหน 3D animation Cyber อะไรอย่างเงี้ย เลือกได้เลยนะ ตัว Canva AI ตอนนี้มีเฉพาะแนวนอนอยู่นะคะ เนื่องจากฟีเจอร์นี้เขาเพิ่งเข้ามาที่ Canva เลย เราก็เลือกเป็น 16:9 และถัดไปนะคะ 8 วินาที และเฟรมเลือกไปเลยค่ะ อยากได้เฟรมแบบไหนเนาะ และก็นะคะแสง นี่ Soft Light อ่ะ เลือกเลย ตามที่เราชอบ ตามที่เราปรารถนาเลยค่ะ และถัดไปแล้วก็กดส่งลงไป ก่อนที่เราจะส่งนะคะ ตุ้มแนะนำเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ฟีเจอร์ตัว VEO 3 บน Canva เนี่ย มันจะต้องเป็นรายเดือนหรือว่าสมัครโปรก่อนนะ ถึงจะใช้ได้ และเขาจำกัดนะคะ ได้ 5 คลิปต่อเดือนเท่านั้นนะสำหรับ Canva AI นะคะ เฉลี่ยจากที่ตุ้มคำนวณตกคลิปละ 40 กว่าบาทนะคะ ซึ่งราคาถือว่าค่อนข้างแพงอยู่ เพราะอะไร เพราะ AI มันเพิ่งปล่อยมา แล้วมันเด็ดมันแซงทุกเจ้าเลยในตลาดตอนนี้ แต่วันหน้าตุ้มเชื่อเลยว่ามันจะถูกลงแน่นอนนะเพื่อนๆ ใครที่อยากลองใช้ไม่อยากมุด VPN ก็ลองเข้าไปเล่นบน Canva ก่อนนะ สนุกมากตุ้มบอกเลยอ่ะ ทีนี้นะคะ พอเรากด Gen เข้าไปแล้วใช่ปะมันจะออกมาตรงนี้นี่ เดี๋ยวตุ้มเปิดให้ดูก่อน อันนี้คือสิ่งที่ตุ้มสร้างเอาไว้ นี่ค่ะ คือพร้อมที่ตุ้มวางไว้ มันจะมาเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเพื่อนๆลองดู
ชีวิตมันต้องบาลานซ์ กลางวันสอน AI กลางคืนชนเบียร์เบาๆ
นี่ออกมาแบบนี้เลยเห็นไหม และทีนี้เราเนี่ยเรากดตรงนี้ 1 จิ้ม แล้วก็เอาไปทำคอนเทนต์ได้แบบรวดเร็วทันใจเลย จบแล้วในการใช้ Veo 3 เป็นไงเพื่อนๆ ง่ายไหม บอกเลยง่ายมาก ไม่ได้ยากเลยนะในการใช้ AI ใครอยากลองใช้ก็กดเข้าไป Canva AI นะ ใช้ผ่านมือถือก็ได้เหมือนกันนะคะ และก็ใครที่อยากให้ตุ้มสอน AI เกี่ยวกับเรื่องอะไรอีกนะคะ คอมเมนต์มาแชร์ใต้คลิปนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าตุ้มจัดให้อีกจ้า และก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย ใครอยากให้ตุ้มรีวิว AI ตัวไหนอีก เม้นต์มาแชร์กันไว้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันแน่นอน